สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับรถดีอยากขายของเรานะครับ มีรถ แบรนด์หรู Luxury Brand นะครับที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวไมล์น้อยนะครับรถคันนี้เป็นปี 2010 นะครับไมล์เพียงแค่ 56,000 โลแท้มือเดียวนะครับออกศูนย์ BM มานะรถคันนี้ผมบอกเลยนะครับ เดิมๆทุกประการนะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถสวย ที่เรา ขอ recommend ไว้เลยนะครับรอบที่แล้วครับเกริ่นไปนิดนึงรอบที่แล้วเราเอาตัวนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นโฉมตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นตัว ตัวดีเซลนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว เบนซินมานำเสนอนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราลองค่อยๆดูรถคันนี้ไปนะครับว่าแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรเรามีให้เลือกทั้งดีเซลคันที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วและคันนี้เป็นเบนซินใครชอบ เครื่องดีเซลเบนซินเลือกเอานะโทรมาคุยกับเราได้นะครับโอเคสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้คือเจ้าตัว BMW นะครับ 730Li นะครับ 3.0 โฉม F02 นะครับโฉม F02 นะครับ รถคันนี้ตัว Li นะ Li จะเป็นเบนซินนะครับ LD จะเป็นดีเซลนะรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 เกียร์อัตโนมัติไมล์แท้ 56,000 กิโลนะครับรถมือเดียวป้ายแดงและสำคัญรถคันนี้เป็นรถบ้านแท้1,000,000%ไม่ใช่รถองค์กรนะครับไม่ใช่รถบริษัทหรือรถเช่าโรงแรมนะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆไม่ใช่เป็นรถบุคคลนะครับ รถออกศูนย์ BMW Thailand มานะครับ นี่คือสเปคของรถเขาประวัติของรถเขาคันนี้สีดำทั้งคันนะครับสภาพสีรอบคันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับไม่มีบุบเฉี่ยวชนใดๆมาทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้ฝากระโปรงหน้าน็อตยังเป็นน็อตเดิมๆนะครับสียังเต็มนะครับไม่เคย ไขออกมาเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้รอบคันว่าเป็นอย่างไรเริ่มจากตรงหน้า ผมก่อนละกันในส่วนหน้ารถคันนี้ครับเริ่มจากไฟครับรถคันนี้ไฟเป็นไฟแบบไบซีนอนนะครับเปิดปิดอัตโนมัติเนาะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ถือว่าก็ให้ความสุขสบายนะครับสำหรับผู้ขับเวลาลงอุโมงค์ก็ดีหรือว่าขับในที่มืดก็ดีก็จะปรับอัตโนมัตินะครับที่สำคัญรถคันนี้ตรงหน้านะครับเป็นเซ็นเซอร์หน้าให้มา 5 จุดนะครับมีไฟตัดหมอกด้านล่างครับในบริเวณด้านล่างของรถคันนี้ครับมีเส้นสายนะครับเป็นสแตนเลสเส้นยาวนะทำให้รถคันนี้ตัดกับสีดำแล้วทำให้ดูสปอร์ตนะสำหรับมุมมองผมมันดูสปอร์ตหรูหราขึ้นมานะครับมันตัดกันนะสี นะครับแล้วตรงกลางของรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เห็น2ช่องนี้นะครับ ก็รู้ได้เลยว่าเป็น BMW นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เขาเนาะ นะครับโอเคเรามาดูส่วนด้านข้างของรถคันนี้ครับรถคันนี้แม็กอลลอยนะครับแม็กขอบ 18 นะครับแม็กขอบ 18 เนาะ รถคันนี้ผมแจ้งเลยนะครับรถคันนี้ระบบออปชั่นเต็มๆเลยนะครับเราค่อยๆดูนะเริ่มจากเมื่อกี้ระบบ safety ละรถคันนี้ ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังนะครับแม็กแจ้งไปแล้วเป็นแม็กอลอยขอบ 18 นะครับยางติดล้อมาตรงนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับเรามาด้านข้างของรถคันนี้ครับด้านข้างของรถคันนี้มีไฟนะครับด้านล่างเนาะเป็นไฟเลี้ยวนะครับให้มานะครับสภาพ โอเคไม่เหลืองนะครับแล้วก็กระจกมองข้างรถคันนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างมาด้วยนะครับในส่วนที่จับรถคันนี้ที่จับประตูเป็นที่จับประตูขนาดใหญ่นะครับเต็มมือเลยนะเป็นลักษณะแบบ keyless นะครับไม่มีปุ่มไม่มีอะไรแค่วางมือเข้าไปก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านในของรถคันนี้ด้านหน้านิดนึงครับด้านหน้าของรถคันนี้มองเข้าไปโอโถงนะครับอ่ะ โอโถงเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เบาะนะครับรถคันนี้เป็นเบาะหน้าหลังเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสภาพเบาะนะครับผมบอกเลยนะว่า 90% รถคันนี้ไมล์แท้นะครับรถ 2010 ปีนี้ 2021 แล้วนะครับรถ 11 ปีแต่ไมล์เพียง 5,000 กว่าโลพวงมาลัยในสภาพสมบูรณ์เห็นไหมครับตอนเรากำลังซูมนี้เรายังเอาพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ บอกว่าเลยว่าสวยมากคอนโซลไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของคอนโซลคอนโซลเป็นแบบลาย3 three tone นะ ด้านบนก็จะเป็นแบบ black นะครับเป็นดำนะครับแล้วก็มีลายไม้ทำให้ดูหรูหราด้านล่างก็จะเป็นลักษณะสีเบจนะครับตัดกัน3สีนะครับตรงกลางมีจอ iDrive นะครับเป็นจอ iDrive ช่องแอร์ด้านหน้านะครับมีทั้งหมด4ช่องด้านหลังมี โหมดของช่องแอร์ให้กับคนนั่งหลังด้วยนะครับรถคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multi นะครับสามารถใช้งาน Cruise Control ได้แล้วก็ใช้งานในส่วนของสวิตช์ควบคุมอย่างอื่นของรถคันนี้ได้รถคันนี้เป็น Push Start ให้มานะครับระบบ เบาะรถคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถ Memory ได้ส่วนเบาะหลังนะครับของรถคันนี้ก็สามารถ Memory Seat ได้นะครับ2ตำแหน่งนะครับเหมือนกันนะในส่วนของด้านหน้ารถคันนี้ สวยๆใหญ่ใครมองหารถหรูขนาดใหญ่ออปชั่นเต็มนะครับและที่สำคัญต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมแนะนำรถคันนี้เลยนะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับสำหรับรถคันนี้นะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปนะครับ โอเคเครื่องทรงเครื่องเสียงของรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทุกประการนะครับในส่วนของความปลอดภัยรถคันนี้ครับเราให้มามี Anti Lock เนาะก็คือ ABS นะครับระบบเบรก ABS นะครับในส่วนของ Airbag โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยมีอยู่หลายจุดมากๆนะครับ มีทั้งคู่หน้านะครับเบาะมีคู่หน้ามีบริเวณ front side นะครับ แล้วก็มีทางด้านหลังด้วยนะครับในส่วนของ Airbag นะ โอเคด้านหลังนิดนึงครับรถคันนี้ให้ความสะดวกสบายสำหรับคนที่นั่งหลังแน่นอนนะครับถ้าเรามองจากด้านนอกรถคันนี้ประตูหลังจะยาวกว่าประตูหน้าก็บ่งบอกถึงในเรื่องของ การนั่งนะครับรถคันนี้ด้านหลังมีจอ LCD ให้มานะครับในความบันเทิงนะครับ ด้านหลังมีช่องแอร์ให้มาไม่ใช่แค่ช่องแอร์นะครับมีส่วนของเครื่องในเรื่องของการเล่นในเรื่องของเครื่องเสียง CD ด้วยนะครับถือว่าสมบูรณ์เลยรถคันนี้ม่านไฟฟ้าให้มากระจกหลังและบริเวณประตูด้านหลังกระจกประตูด้านหลังทั้งสองนะครับให้ม่านไฟฟ้ามาด้วยสามารถกดปุ่มแล้วก็ปรับขึ้นมาได้เลยนะครับบริเวณธรณีประตูนะครับในส่วนของด้านล่างของประตูรถคันนี้มีเพลทนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับและมีคำว่า BMW มานะแบบ โลกแบบเรืองแสงนะครับ รถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงความหรูหรานะครับรถคันนี้ปี 2010 วิ่งมา 56,000 โลสภาพสีรอบคันเป็นสีดำสภาพสีรอบคันไม่ต้องพูดถึงนะครับในส่วนของด้านหลังรถคันนี้ไฟหลังเป็นไฟหลังแบบ LED นะครับมีกล้องหลังให้มานะครับแล้วก็มี Parking Sensor ให้มาทั้งหมด 4 จุดนะครับรถคันนี้ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่อลูมิเนียมนะครับในส่วนของ ประตูนะมาส่วนของประตูหลังของรถคันนี้นะครับเป็นไฟฟ้านะเป็นไฟฟ้านะครับ กดตรงนี้ มันก็จะปรับลงมาเป็นไฟฟ้าให้เรานะครับ คือก่อนที่จะรีวิวก็เช็คอุปกรณ์นะครับเช็คออปชันของรถคันนี้นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงใช้งานได้ปกตินะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติใหม่เป็นไมล์แท้มือเดียว 1,000,000%เลยนะครับมีเนวีให้มา แน่นอนนะครับไฟของรถคันนี้ด้านหลังเป็นแบบ LED ให้มานะครับน้องอู่ซูมด้านบนนิดนึงครับรถคันนี้มีจุดเด่นที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับแต่เราต้องพูดถึงนิดนึงครับในส่วนของซันรูฟครับรถคันนี้มีซันรูฟให้มานะครับ เห็นไหม มองความหรูหราแล้วยังมองในเรื่องของความโรแมนติกด้วยนะครับใครที่ชอบซันรูฟใครที่ใช้งานรถยุโรปแล้วติดซันรูฟแล้วคันนี้ก็เหมาะนะครับรถคันนี้ราคานะครับ พิเศษนะครับ 1,190,000 บาทนะครับกับออปชั่นเต็มๆออปชั่นทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ทุกประการเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังอีกด้านหนึ่งครับว่ารถคันนี้ด้านหลังอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นั่งหลังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ legroom headroom นะครับสบายๆเหลือๆเลยนะ กระจกรถคันนี้ทุกบานครับเป็นกระจกเดิมๆจากบริษัทเลยนะครับจากโรงงาน BMW นะครับในเรื่องของเครื่องยนต์รถคันนี้เบื้องต้นนะครับให้แรงม้าถึง218แรงม้าแรงบิดให้ที่300นิวตันเมตรนะครับขับออกไหมมันออกอยู่แล้วนะครับ สวยเป็นประตูดูดให้มานะครับทั้ง4บานเลยนะครับในส่วนของประตูหลังของรถคันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เป็นประตูไฟฟ้าเนาะความหรูหรา นะครับความโอ่โถงความสุขสบาย นะครับและในเรื่องของออปชันรถคันนี้มีให้ครบทุกอย่างนะครับบอกเลยรถคันนี้ ราคาหล่นจากป้ายแดงไม่ใช่ น้อยๆนะครับ ลงมาหลายล้านบาทวันนี้กับไมล์เพียงแค่ 56,000 โลนะครับ ปี 2010 ลงมาเหลือ 1,190,000 บาทนะครับ สนใจมาดูรถได้นะครับ รถคันนี้ใครสนใจจะจัดไฟแนนซ์เรามีบริการในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้มาด้วยนะหรือใครจะซื้อเงินสดเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ มองหารถหรูนะครับ เข้ามาคุยกันนะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงสเปครถคันนี้ก่อนปิดคลิปครับ รถคันนี้สเปคของเครื่องยนต์เขานะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 ซีซีนะครับ แรงม้านะครับ สูงสุดให้ที่ 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุดให้ที่ 300 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็นรถ 4 ประตู 5 ที่นั่งนะครับ แต่นั่ง 4 ที่นั่งผมว่ากำลังสวยๆนะครับ ข้อมูลนะครับ ตามสเปคนะครับ รถคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 100 กิโลเมตรต่อลิตรจะอยู่ที่ 13.7 นะครับ โอเค ถังน้ำมันครับ รถคันนี้ตามสเปคนะครับ จุได้ 80 ลิตรนะครับ ล้อหน้านะครับ รถคันนี้ล้อหน้าล้อหลังเป็นดิสเบรกนะครับ ล้ออลลอยขอบ 18 อันนี้คือสเปคของรถคันนี้ รถคันนี้น็อตหน้าน็อตข้างน็อตหลังไม่เคยแกะมาทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถบ้านแท้ 100% นะครับ เน้นนะครับ เป็นรถบ้านแท้ 100% ไม่ใช่รถ ของนิติบุคคลนะครับ ของบริษัทให้ผู้บริหารนั่ง หรือเป็นรถโรงแรมให้ลูกค้าโรงแรมนั่ง ไม่ใช่นะครับ เป็นรถบ้านแท้ 100% นะครับ ออกศูนย์ BMW นะครับ รถคันนี้มีจอ iDrive แจ้งแล้ว Navigator แจ้งแล้ว เซ็นเซอร์รอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้า กุญแจสำรอง ครบเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ราคาเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรมาที่รถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ 0628242551 นะครับ สนใจโทรมาเลยนะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่รถดีอยากขายนะครับ ติดต่อเราได้ที่ LINE รถดี 789 นะครับ หรือเบอร์โทรตามที่แจ้งไปนะครับสำหรับวันนี้ครับ ใครสนใจโทรมานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้กับเจ้า BMW สุดหล่อคันนี้เราขอลาไปก่อน สรุปนะครับ รถคันนี้ ปิดท้ายนิดนึงครับ BMW 730 Li เครื่องยนต์เบนซิน 3,000 โฉบ F02 สีดำปี 2010 รถคันนี้วิ่งมาไมล์แท้เพียง 56,000 กิโลนะครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ผมและน้าอู่ขอบคุณมากและยินดีที่ได้รู้จักคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปเราในครั้งแรกฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เราจะเจอกันคลิปรถแบบนี้กันเรื่อยๆ เราไปเจอกันคลิปรถคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ